ສະບາຍດີ LT Vision ເອກອັກຄະລັດຖະທູດໄທหารือกับประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแขวงจำปาสัก เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ท่านเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์พร้อมด้วยนายกวิน วิริยพานิชผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเวียงจันทร์ผู้แทนสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต และคณะได้เข้าพบกับท่านนางบุญเฮือง แครอริสดัง ประธานสภาการค้าอุตสาหกรรมแขวงจำปาสัก ผู้แทนจากสมาคมผู้ประกอบการรุ่นใหม่แขวงจำปาสัก และผู้แทนสมาคมผู้ประกอบการหัตถกรรมแขวงจำปาสัก โดยทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแล้วก็รับฟังข้อมูลเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งและการค้าระหว่างไทยกับลาว การแก้ปัญหาการตัดต้นไม้และการเผาเพื่อปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตมลพิษทางอากาศ การส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน รวมถึงความเป็นไปได้ที่ฝ่ายไทยจะสนับสนุนการจัดฝึกอบรมให้กับผู้ประกอบการในแขวงจำปาสัก เพื่อพัฒนาศักยภาพและก็ทักษะในการประกอบธุรกิจ เช่น งานบริการโรงแรม การตลาด การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ การพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐาน รวมถึงการใช้จุดเด่นในท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี